ช่วงนี้นะคะจังหวัดพังงาได้เชิญชวนท่องเที่ยวในจังหวัดค่ะททท.พังงาได้ชวนเที่ยวพังงาหน้าฝนนะคะนำเหล่าบล็อกเกอร์สร้างคอนเทนต์ 10 จุดเช็คอินกินเที่ยวค่ะททท.สำนักงานพังงานะคะได้จัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงหน้าฝนประชาสัมพันธ์ 10 จุดเช็คอินกินเที่ยวสนุกกับกิจกรรมมากมายนะคะโดยนำ 15 Travel Blogger ที่มีผู้ติดตามรวมแล้วไม่ต่ำกว่า 3 ล้านคนเข้ามาสร้างคอนเทนต์ประชาสัมพันธ์ที่ต้องห้ามพลาดในพื้นที่ของอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงากิจกรรมนะคะอาทิการเดินเล่นถนนคนเดินเมืองเก่าตะกั่วป่าทุกวันอาทิตย์กิจกรรมเซิร์ฟสเก็ตในสนามใหญ่ใกล้ทะเลกิจกรรมปาร์ตี้ไดร์กอล์ฟขี่ม้าในบรรยากาศวิวขุนเขาและสายหมอกลิ้มลองอาหารใต้สไตล์พังงากับเรือดังร้านรางวัลมิชลินนะคะถ่ายรูปกับสตรีทอาร์ตและคาเฟ่เก๋ไก๋สูตรความสดชื่นล่องแพไปกับน้ำใสที่วังเคียงคู่ค่ะ
ด้านนายอาหมานหมัดอาดัมผู้อำนวยการททท.สำนักงานพังงากล่าวว่าช่วง Green Season นี้นะครับททท.พังงาต้องการที่จะสร้างมุมมองใหม่ด้านการท่องเที่ยวให้เห็นว่าพังงามีอะไรดีมากกว่าทะเลมีทั้งมนต์เสน่ห์ของผืนป่าภูเขาน้ำตกแม่น้ำวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นแล้วก็อาหารที่โดดเด่นจึงได้จับมือกับ 15 บล็อกเกอร์สายเที่ยวกินเข้ามาผลิตคอนเทนต์สร้างสีสันกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงหน้าฝนและถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีฝนตกลงมาบ้างก็ตามครับแต่ก็เป็นบรรยากาศความชุ่มฉ่ำแถมยังมีผลไม้พื้นถิ่นอีกหลายชนิดนะครับที่กำลังจะออกสู่ตลาดให้ได้ลิ้มรสในช่วงนี้ด้วยครับ